ทำไม ฉันไม่ดีตรงไหน ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมไม่ดูแลตัวเอง B-Blanc ครีมพิษงู สูตรลดริ้วรอย ช่วยให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ ดูตึงกระชับ และกระจ่างใส สวย เลิศ พร้อม B-Blanc ครีมพิษงูพ่นความสวย สยบทุกสายตา
B-Blanc ครีมพิษงู สูตรลดริ้วรอย สั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เก้า ห้าพัน
เอาชมพู
หืม
จะไปเที่ยวทะเลเหรอ
เจียวรู้ได้ไงอะ
ก็ดูที่เธอคนมาสิ ขาดแค่ปะการังก็สร้างทะเลเองได้เลยเนาะ
คือว่าพี่วอกจะพาฉันไปเที่ยวทะเลอะตื่นเต้นมากๆเลยรู้ไหมเขาเนี่ยนะจองทริปสุดพิเศษเอาไว้ไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง
อิจฉานะเธอ
เจียวซื้ออะไรเหรอ
นี่กำลังจะซื้อตัวนี้เลย B-Blanc CC Cream All in One ตัวนี้นะ เป็นทั้งครีมรองพื้นและครีมกันแดดได้ด้วย
จริงเหรอ
ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี นี่
ขอดูหน่อย
เหมาะสำหรับคนที่จะไปเที่ยวทะเลอย่างเหมือนเธอสุดๆเลยนะ
จริงเหรอ
และที่สำคัญเมื่อทาแล้วเนี่ยน่าจะเนียนมาก เพราะว่าเนื้อครีมจะเปลี่ยนเป็นรองพื้นได้ด้วย
จริงอะ
ใช้แค่นี้ สวยสู้น้ำสู้แดดได้เลย
ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
จริง อ่ะ จะให้ดูเลย นี่ อย่างนี้ ใช่ไหมตอนแรกเป็นสีขาวเนาะ
อืม
ทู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 อย่างนี้
เฮ้ยเปลี่ยนสีเลยอะ
เนาะ
ดูเนียนมากๆอืมถ้างั้น
มันเลิศอะ
เอากระปุกหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
ชมพู่จะอยู่นี่ป่ะ
อืม
งั้นเจียนขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เฮ้ยไปด้วยดิ
เออ มาสิ
ด้วยไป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 ด้วย
เฮ้ย คนอะไรทำไมเยอะแยะ
เดี๋ยวมาเอานะคะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ปาร์ตี้อะไรล่ะอีพี่ยม นี่ผมกำลังจะพาน้องชมพูไปเที่ยวทะเลเว้ย แล้วจะบอกให้นะ ตอนเนี้ยผมกะว่าจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีแล้ว จะไม่มีแล้วกงกิ๊กอ่ะ จะรักน้องชมพูคนเดียวไปตลอดชีวิต ขาวมากเลย สาวเสวอะไรเรา แม่ชีเขาเดินผ่านเขานุ่งขาวห่มขาวแค่นี้นะ สวัสดีครับ พี่ชื่อวอกครับ หนุ่มหล่อขาวตี๋ลีลาเด็ดแถม limited edition น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเพร์ลค่ะ
เพร์ลวอกเพร์ลวอกเพร์ลอุ้ยของจอง
พี่ว่าวสนใจจะซื้อครีมไปฝากแฟนสักกระปุกไหมคะ
น้องครับ อย่าพูดเรื่องแฟนกับพี่เลยครับ พูดแล้วพี่สะเทือนใจ แฟนพี่เขาตายไปแล้วอ่ะ
แฟนพี่ตายเหรอคะ อ้าว เมื่อกี้ได้ยินพี่คุยโทรศัพท์ เห็นบอกว่าจะพาคนชื่อชมพูไปเที่ยวทะเลอยู่เลยนี่คะ
ที่ไปทะเลจริงๆไม่ได้ไปเที่ยวหรอกจ้ะคือพี่จะเอาอัฐิแฟนพี่ไปลอยอังคารน่ะ แฟนพี่เขารักพี่มากเลยนะ ก่อนเขาจะตายอ่ะเขาบอกว่าพี่เป็นผู้ชายที่ดีมากเลย ถ้าผู้หญิงคนไหนได้ไปเป็นผัวนะ เหมือนขึ้นสวรรค์ทั้งเป็นเลยอ่ะ เป็นแฟนกันปะ
อ้าวแล้วพี่ว่าทำใจเรื่องแฟนได้แล้วเหรอคะ
พี่เป็นคนทำใจง่ายเศร้าง่ายก็หายง่ายชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปน้อง เลิกงานกี่โมงอ่ะไปกินข้าวกันปะล่ะ
แล้วพี่ว่าไม่ต้องไปลอยอังคารแฟนแล้วเหรอคะ
อืมลอยวันพุธก็ได้เลยไปวันสองวันวิญญาณแฟนพี่ก็ไม่โกรธหรอก
เหรอ
ใช่สิจ๊ะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็มาตั้งแต่ที่พี่วอกบอกชมพูตายนั่นแหละ
โอ้มาตั้งแต่ต้นได้ยินครบเลยสินะ กูได้ไปอยู่กับอากงแน่เลย คืออย่างนี้นะจ๊ะน้องชมพูจ๋า คือจริงๆแล้วเนี่ยที่พี่คุยกับน้องเขาพี่แกล้งตีเนียนพี่เล่นละครเพื่อจะขอน้องเขาเนี่ยลดราคาค่าครีมเพราะพี่จะเหมาครีมทั้งหมดเนี่ยมาให้น้องชมพูน้องชมพูจะได้ใช้จะได้สวยขาวใสสไตล์เกาหลีไงจ๊ะ
น่ารักที่สุด
ใช่ไหม รอดเว้ย โอ้โห ไม่รอดงั้นลาละ
จะรอดได้ยังไงเล่า
พี่ล้อเล่นใจเย็นใจเย็น
ไอพี่วอก
จ้าไม่ได้คิดพี่หลอกจียอน
ทำไม ฉันไม่ดีตรงไหน ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมไม่ดูแลตัวเอง B-Blanc ครีมพิษงูสูตรลดริ้วรอย ช่วยให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ดูตึงกระชับและกระจ่างใส สวย เลิศ พร้อม B-Blanc ครีมพิษงูพ่นความสวยสยบทุกสายตา